ครบละ แม่คะ กลับมาพอดีเลยอ่ะ อ้าวตอง มาด้วยเหรอ คือ มายกำลังรอแม่อยู่พอดีอะค่ะ มายกะว่า จะขอแม่ไปบ้านมายหน่อยค่ะพอดีวันนี้วันเกิดแม่มายมายเลยเตรียมของจะไปฉลองวันเกิดให้แม่มายอะค่ะ วันนี้แม่กับตองอาจจะต้องทำมื้อเย็นกินกันเองนะคะ
เอาจริงๆตองก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรืออยากจะพูดอะไรหรอกนะ แต่ทำไมพี่มายจะต้องเอาของเยอะแยะขนาดนี้กลับไปบ้านตัวเองด้วยอ่ะ นี่ตองมาทีไรก็เห็นพี่มายหอบของกลับไปบ้านตัวเองตลอดเลยนะ กะจะเอาของจากบ้านเราเนี่ยไปให้บ้านตัวเองหมดบ้านเลยหรือไง
นี่ตอง อย่าพูดไปเรื่อยนะพักซะบ้างปากนะ ไม่อย่าถือสาตองมาเลยนะลูกนะตองมันก็แค่พูดตรงไปหน่อยน่ะเอาเป็นหน้าไม้น่ะกลับบ้านไปหาแม่ได้เลยปะแล้วก็ทำของอร่อยๆให้ท่านทานด้วยนะลูกแล้วก็อยู่ฉลองเลยไม่ต้องห่วงทางนี้หรอก มายเองน่ะควรจะใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ให้มากขึ้นนะลูกนะ อ๋อแล้วก็ฝากสวัสดีท่านด้วยล่ะ
ได้ค่ะแม่ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวมายขอไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปนะคะแม่สวัสดีค่ะ
ไปนั่งเถอะ
แม่แม่เป็นอะไรของแม่แม่ไม่กล้าว่าพี่มายเหรอ ถ้าแม่ไม่กล้าพูดเดี๋ยวตองพูดให้ก็ได้ แม่ดูสิพี่มายขนของไปขนาดนี้เขาขนไปหมดบ้านแล้วมั้ง
ตองแกก็พูดเกินไป มายคงไม่ทำอะไรขนาดนั้นหรอกนะเขาก็แค่ขนของเล็กๆน้อยๆไปทำไมแกต้องพูดให้มันใหญ่โตด้วยเนี่ย
อ้าวแล้วมันเรื่องเล็กที่ไหนกันล่ะแม่แม่ไม่เห็นเหรอของที่พี่มายขนออกไปเมื่อกี้โอ้โหราคาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะแม่ แล้วไหนเขากลับไปบ้านเขาไหนจะมีค่ารถค่าทางด่วนแล้วไหนจะค่าน้ำมันอีกอะแม่รวมๆนั้นเสียไม่น้อยเลยนะ
อืมมันก็จริงของแกนะตอง
ก็ใช่ไหมล่ะแม่ นี่ยังไม่รวมกับที่พี่มายกลับไปฉลองวันเกิดให้พ่อแม่เขาอีกนะไหนจะมีค่าของขวัญที่ซื้อให้พ่อแม่เขาอีกล่ะ ต่ำๆเนี่ยก็คงไม่ต่ำกว่า2,000หรอก โอ้ยตองไม่เข้าใจเลยนะทำไมพี่มายถึงได้ใช้เงินไม่ประหยัดบ้างเลยอะทำอะไรนี่ไม่เคยจะนึกถึงพี่น็อตบ้างเลยนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าพี่น็อตเนี่ยทำงานหาเงินอยู่คนเดียว แม่ต้องขอพูดตรงๆเถอะนะ ตองไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพี่น็อตถึงได้มาแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้ได้อะ
อืม ก็จริงนะตอง ฉันมานั่งคิดๆดูแล้วฉันว่าฉันก็คงจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้หรอก การที่ไม้กลับบ้านไปฉลองวันเกิดแม่เขาทั้งทีเนี่ย จะถือของขวัญไปธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยมันก็เสียหน้าบ้านแล้วนะสิ เอาเป็นว่าฉันจะโทรหาไม้ก่อนให้กลับมาคุยกันก่อนไงว่าจะทำยังไงให้มันเหมาะสมมากกว่านี้
ค่ะแม่
ฮัลโหลมาย แกอยู่ไหนแล้วเนี่ย ถ้ายังไปไม่ไกลมากน่ะกลับมาบ้านก่อนได้ไหม พอดีว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับแกน่ะ
เออแม่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะทำไมอยู่ถึงเรียกมายกลับไปด่วนขนาดนี้ล่ะคะแม่
เปล่าก็ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะรู้ว่าแกขนของอะไรกลับบ้านแกบ้าง
คือว่ามายเอาพวกผลไม้ขนมแล้วก็นมสด ที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตคราวก่อนนะคะมาเห็นว่ามันจะใกล้หมดอายุแล้วบ้านเรากินกันไม่ทันมายก็เลยเอามาให้แม่มายอะค่ะจะให้มายกลับมาบ้านแม่มือเปล่ามันก็ดูไม่ดีอะค่ะแม่
นี่มาย การที่แกเอาของใกล้หมดอายุไปให้พ่อแม่แกนี่มันไม่เหมาะสมเลยนะ แล้วอีกอย่างนะมายวันนี้เป็นวันพิเศษเป็นวันเกิดแม่แก แกอย่าลืมสิมาย จำไม่ขึ้นใจเลยนะว่าพ่อแม่แกน่ะเลี้ยงแกมาอย่างดีเลยนะ
อ่า แม่ไม่ได้จะว่ามายเหรอคะ
อ้าวแล้วฉันจะว่าแกทำไมฮะ แกน่ะก็ต้องรู้จักแบ่งเงินให้ครอบครัวแกใช้บ้างนะมายฉันรู้ฉันเข้าใจว่าแกเหนื่อยแค่ไหน การเป็นสะใภ้คนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะโอนเงินไปให้แก6,000นะแกก็แบ่งไปเติมน้ำมันแล้วก็แบ่งไว้ให้พ่อแม่ท่านใช้ด้วยล่ะถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะมาย แต่ถ้าเกิดไม่พอนะ ก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันจะโอนเพิ่มไปให้แก แกกลับบ้านทั้งทีน่ะอย่าทำให้พ่อแม่เสียความรู้สึกสิ
ได้ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่ใจดีกับมายมากจริงๆอ่ะ มายดีใจมากเลยนะคะ ที่แม่ใจดีกับมายขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆค่ะแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่ถ้าเกิดมายถึงบ้านแม่มายแล้วอ่ะมายจะโทรหาแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านนะคะ
แล้วก็ขับรถดีๆล่ะมาย
แม่ อะไรของแม่เนี่ยที่ตองพูดไปเมื่อกี้แม่ไม่เข้าใจเลยเหรอ
นี่ตอง ฉันว่าฉันควรจะตักเตือนแกสักหน่อยแล้วนะ เลิกทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สักทีได้ไหม ถ้าเกิดว่าแกอยากอยู่ที่นี่น่ะก็ควรจะวางตัวดีๆนะตองแต่ถ้าเกิดว่าแกอยู่ที่นี่แล้วแกอึดอัดนะก็กลับไปบ้านผัวแกได้เลยนะ บ้านฉันไม่ต้องการให้คนมาป่วน
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้กับตองอะแม่พูดแบบนี้กับตองได้ยังไงอะเมื่อก่อนแม่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะตองเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ
ตอง แม่บอกให้เลยนะ แกแต่งงานออกไปแล้วนะแกก็เปรียบเหมือนคนนอกนะตอง ถ้าเกิดว่าแกฉลาดสักหน่อยน่ะหยุดสร้างปัญหากับพี่สะใภ้แกได้แล้ว
อะไรกันอะแม่ตองเป็นลูกสาวแม่นะลูกก็คือลูกยังไงแม่ก็ต้องเข้าข้างตองมากกว่าพี่มายสิ
ตอง แม่พูดตรงๆเลยนะ แม่มีลูกชายคนเดียวแล้วพี่สะใภ้แกก็เป็นสะใภ้คนเดียวในบ้านเราถ้าเกิดว่าแม่ไม่ทำดีกับเขาและแม่จะทำดีกับใครละตองในอนาคตแม่ก็ต้องพึ่งพาเขาอยู่ละ แกแต่งงานออกไปแล้วน่ะควรจะคิดถึงชีวิตแกให้ดีขึ้นนะตองเลิกทำตัวสร้างปัญหาได้แล้ว
สร้างปัญหา ต้องไปสร้างปัญหาอะไรแม่ที่ตองทำตองก็ทำเพื่อแม่กับพี่น็อตนั่นแหละ
ตอง ถ้างั้นแม่ขอถามแกตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่าแกแต่งงานไปอยู่บ้านผัวแล้วไปเจอน้องสะใภ้ทำกับแกแบบนี้ แกจะรู้สึกยังไงตอง แกลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าแกกับพี่สะใภ้แกมีปัญหากัน ใครที่จะลำบากใจอ่ะก็แม่กับตาน็อตพี่ชายแกไงตอง บ้านเรายอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อรับสะใภ้ที่ดีที่สุดเข้ามาในบ้านนะตอง เพราะฉะนั้นอ่ะแม่จะทำให้เขาลำบากได้ยังไง ความสงบสุขอ่ะมันจะนำพาซึ่งความร่ำรวยและรุ่งเรืองตองเข้าใจหรือยัง
แม่ ทำไมแม่ต้องพูดกับตองแบบนี้ด้วยอ่ะนี่แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าตองเป็นลูกที่แม่รักมากที่สุดเลยนะ แม่พูดแบบนี้ตองเสียใจนะ
นี่ตองฟังจากน้ำเสียงแกแล้วเนี่ยแสดงว่าแกยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ได้ถ้าเกิดว่าแกยังไม่รู้ตัวหรือว่าคิดไม่ได้เนี่ยตองต่อไปเนี่ยก็อย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะ ฉันละอายคนจริงๆตองที่มีลูกสาวแบบแกเนี่ย
แม่ ที่ตองทำไปตองแค่โกรธอ่ะมันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบอ่ะ ตอง ต่อไปนี้ตองจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นก็แล้วกัน ตองจะเป็นลูกที่ดีของแม่แล้วก็จะเป็นน้องสะใภ้ที่ดีให้ได้ด้วยค่ะ
ถ้าแกคิดได้แบบนี้มันก็ดีนะตองเพราะฉะนั้นกลับไปบ้านอ่ะก็ต้องรู้จักเคารพพ่อผัวแม่ผัวแล้วก็ปฏิบัติตัวดีๆกับเขาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะตองแกต้องรู้จักกตัญญูต่อพวกท่านเข้าใจไหม ถ้าเกิดพวกเขาทำไม่ดีกับแกนะ ก็กลับมาหาแม่ได้ตลอดแต่แม่ห้ามอย่างหนึ่งนะห้ามทำไม่ดีกับเขาเด็ดขาดเข้าใจหรือยัง
ค่ะตองเข้าใจแล้วค่ะแม่ ต่อไปเนี้ยตองจะดูแลพี่โจแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่โจให้ดีที่สุดค่ะ
ในเมื่อเข้าใจแล้วก็กลับบ้านไปได้ละ ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจริงๆไม่ต้องกลับมาหาแม่บ่อยๆฉันไม่อยากให้แกมาป่วนที่นี่
โถแม่ ตองก็บอกแล้วไงว่าตองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือว่าต่อไปนี้ตองจะไม่สร้างปัญหาไม่รบกวนอะไรพี่มายเขาอีกแล้ว ครอบครัวแม่ก็จะมีแต่ความสุขก็จะสงบสุขไง
มันต้องแบบนี้สิถึงจะเป็นลูกสาวที่ฉันภูมิใจอ่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยตองกลับบ้านก่อนนะแม่ ตองจะไปทำกับข้าวให้แม่พี่โจเขากินซะหน่อย
ไปได้ละแล้วก็อย่าลืมที่แม่สอนล่ะ
ค่ะ กลับก่อนนะคะ
ไอ้ลูกคนนี้ อ้าว
แม่ครับวันนี้มายเขากลับบ้านไปฉลองวันเกิดกับแม่เขา วันเนี้ย เรามาหาอะไรกินทำอะไรกินฉลองกันบ้างไหมครับนานๆทีเราจะอยู่ด้วยกันสองคน
ก็ดีเหมือนกันนะลูกถ้างั้นน็อตทำอะไรดีอ่ะเดี๋ยวแม่ไปช่วยนะ
ได้เลยครับ
แม่คะ
มาย แม่คิดถึงมายมากเลยลูก มายกลับมาหาแม่แล้วเหรอ
ก็คิดถึงแม่เหมือนกันนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ นี่มายซื้อของขวัญมาให้เต็มเลยค่ะ แล้วแม่ฟ้าเขาก็ฝากมาให้ด้วยนะคะ
โหมายแม่ขอบใจมากนะลูก และฝากไปขอบคุณแม่ฟ้าด้วยนะ ที่ซื้อของมาฝากแม่
ได้เลยค่ะแม่ ความอบอุ่นของครอบครัวไม่ใช่จำนวนคนที่มีอยู่ แต่คือความเข้าใจที่มี